พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้100เท่าไหร่นะ63 วันนะครับ ยังคง ปักหลักค้างคืนอยู่ด้วยกัน นับวันเข้านี่ก็สนิทชิดเชื้อกันเพิ่มมากขึ้น นะครับวันนี้ได้รับโทรศัพท์ พี่น้องส่งสัญญาณมาจากภาคใต้ พี่น้องที่สตูลโทรมาบอกว่า จะให้เดินทางขึ้นมาวันไหนเพราะว่าตอนนี้เตรียมรถบัสไว้2 คัน นี่ก็ สื่อสารกันมาตั้งแต่หัวค่ำ นะครับก็บอกว่ามีความยินดีที่จะ พาพี่น้องเข้ามาร่วมในสถานการณ์ที่เริ่มงวดเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที ในขณะเดียวกัน วันนี้ก็มาตามนัดพี่น้องที่ จังหวัดสุรินทร์ นะครับวันนี้ เดินทาง ไป รวมพลังกันที่ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ซึ่งก็เป็นพ่อเมืองของ ชาวจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นอนุสาวรีย์ที่พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ให้ความเคารพ วันนี้พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ใส่เสื้อเหลืองไป รักษาปกป้องกระบวนการยุติธรรม พี่น้องสุรินทร์ตอนนี้สร้างเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ นะครับฟื้นฟูเครือข่ายพันธมิตรเดิมแล้วที่สำคัญ ได้เพื่อนมิตรขึ้นมาเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป วันนี้พี่น้องสุรินทร์ ก็ ไปรวมกันที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีเนี่ยมีป้ายชัดเจน ไปแสดงพลังกัน หลายท่านก็ เคยมาชุมนุมที่นี่ นะครับถึงเวลาพักก็อย่างที่ผมบอกเวลาพักก็กลับไปจังหวัดของตัวเองพร้อมก็เดินทางมา ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน กลับไปไม่กลับไปเปล่า ไปเตรียมเครือข่ายกันสร้างเครือข่ายกันไปยกป้าย ไม่ต้อนรับนักโทษหนีคุกทักษิณชินวัตร เพราะว่าพรุ่งนี้ทักษิณชินวัตรจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ ก็อ้างว่า ได้รับเชิญจากนายกอบจ.อ้างว่าเป็นงานบวช ถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งจังหวัดจัดขึ้นดังนั้นพี่น้องสุรินทร์ก็บอกว่าถ้าเป็นงานพระราชกุศลเนี่ยวันที่14เราจะไม่ไปยุ่ง นะครับก็เลยมาจัด แสดงออกทางการเมืองสื่อสารทางการเมืองวันนี้แทน คือพรุ่งนี้เนี่ยทักษิณจะเดินทางไปเช้าเย็นกลับ แต่ไม่น่าจะได้กลับนะ <laughs> อาจจะไปไม่กลับก็ได้ <laughs> พรุ่งนี้ทักษิณเขาจะเดินทางไปเช้า ตอนบ่ายเนี่ยก็จะไปทานข้าวที่โรงสีข้าว โรงสีที่ภูมิธรรมเวชยชัยนี่มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากว่านี่คือนวัตกรรม ชิ้นเอกของเมืองไทยที่สามารถเก็บข้าว10 ปีไว้ได้โดยไม่เน่าเลย นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องสุรินทร์เลยไปรวมพลังแสดงพลังกันวันนี้ นี่เขาเจอกันทุกอาทิตย์อัปเดตสถานการณ์ทางบ้านทางการบ้านการเมืองและร่วมกันทำกิจกรรมกันทุกอาทิตย์ดังนั้นเนี่ย พี่น้องสุรินทร์จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลหลังจากที่พี่น้องที่โคราชนครราชสีมา ไปหาทักษิณที่ตอนไปโคราชดังนั้นพี่น้องสุรินทร์ก็บอกว่า ไม่ให้เสียหน้าแกนนำ แกนนำคนจังหวัดสุรินทร์เนี่ย <laughs> ที่จริงผมก็ไม่ได้ไปบอกเขานะ คือเครือข่ายเขาที่เข้มแข็งมาก่อนหน้านี้ นี่ก่อนที่จะตั้งเวทีกันอยู่ที่นี่นี่ พวกเราคบทคณะเล็กๆ 6-7 คนก็เคยเดินทางไปตั้งเวทีย่อมๆที่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปเปิดเวทีเสวนาพบปะแลกเปลี่ยนมีอาจารย์สมบูรณ์สุวรรณฝ่ายมีพี่น้องเครือข่ายสุรินทร์ก็มาร่วมกันตอนนั้นก็เดินทางไปหลายจังหวัดนะ ไปสุรินทร์โคราชราชบุรี ชลบุรีไปหาดใหญ่นครศรีธรรมราชและก็ไหลๆกันมาดังนั้นเนี่ยสุรินทร์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ที่ถือว่า ดั้งเดิมเนี่ย เป็นขุมกำลังหลักของ พี่น้องพันธมิตรมาตั้งแต่ต้นนะครับวันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเพราะว่า ความเป็นธรรมมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยทักษิณกลับเข้ามารอบนี้ นอกเหนือจากไม่ติดคุกทำลายกระบวนการยุติธรรมไปแล้วมันยังย่ำยีความเป็นธรรมในสังคมไปด้วยดังนั้น เมื่อถูก ต่อมความยุติธรรมกระตุ้นมาพี่น้องก็เลยฟื้นคืนกลับคืนมาสู้เพื่อความเป็นธรรมของบ้านเมืองกันอีกรอบหนึ่ง จังหวัดไหนจะ นำไปเป็นตัวอย่าง นำไปเลียนแบบก็ไม่ผิดกติกา นะครับหรือว่าจังหวัดไหน อยากจะได้ สติกเกอร์ ไปร่วมเป็นสื่อกลางในการทำกิจกรรมรณรงค์สร้างเครือข่ายกันนะครับแจกสติกเกอร์ตอนนี้ สื่อสารกันง่ายมากนะครับแต่ก่อนอาจจะรวมพลังกันแต่ตอนนี้อาจจะสื่อสารกันง่ายสติกเกอร์อาจจะไปถึงเร็วหน่อย นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องต่างจังหวัดถ้าอยากได้สติกเกอร์ ก็ส่งข้อความมาที่เพจคปท.เพจกองทัพธรรมก็ได้หรือว่าเพจสปปส.ก็ได้เพจน้านัทเพจทนายมิ้นหรือว่าเพจใครที่สามารถสื่อสารกันได้ ก็มาแจ้งข่าวกันได้เราก็มีสติกเกอร์ในการที่จะสื่อสารกระจายกันไป อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็จะลงชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงนะครับนันเซอร์กับ พี่สิงห์ดำก็ไปติดต่อแกนนำของชุมชนนางเลิ้งไว้ซึ่งแต่ก่อนชุมชนนางเลิ้งเนี่ยก็เป็น พี่น้องญาติมิตรใกล้เคียงกันนะครับก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะครับเราก็จะไป แจกสติ๊กเกอร์กัน นะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมเรามีอยู่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ย พลาดไม่ได้ นะครับไม่ได้ขยับไปปปช.กันนานมาก จะต้องไปเยี่ยมปปช.กันไปถามให้มันรู้เรื่องกันสักหน่อยอะ แล้วรอบนี้มันชัด เพราะว่าสิ่งที่สังคมตั้งคำถามกันอยู่ พรุ่งนี้วันที่ 14 ทักษิณชินวัตรเดินทางไปสุรินทร์ หนีออกจากบ้านจันทร์สองล่าหลังจากที่สื่อมวลชนดักรอกันอยู่เป็นจำนวนมากสิ่งที่สังคมอยากถามทักษิณชินวัตรก็คือสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ออกมาพูด ออกมาบอกว่าได้ไปพบทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 ดังนั้น เสรีพิสุทธิ์พูด อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็จะมีน้ำหนักอยู่บ้าง ดังนั้นเนี่ยสื่อมวลชนก็เลยบอกว่าอยากกระนั้นกันนี้เลย พรุ่งนี้นี่คำถามนี้จะเป็นคำถามแรกที่ทักษิณชินวัตรต้องตอบสังคมให้ได้ แล้วถ้าตอบได้ไม่ได้ไม่รู้เพียงแต่ว่า ข้อเท็จจริงมันบ่งบอกมาแล้วว่ามันมีมูลเหตุในการที่จะเชื่อถือได้ ยังไงเสียวันพุธเราก็จะไปเจอปปช.ร่วมกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ